สวัสดีครับ วันนี้อยากจะนำเสนอ Competency Conceptual ครับ เป็นเรื่องของการเรียนรู้และเข้าใจวิธีการสอนต่างๆ มีหลากหลาย Competency ครับ ที่อยู่ในเรื่องของโมเดลครับ เราเรียกว่า TAPS Model TAPS Model ย่อมาจาก Tell Ask Problem และ Solution ครับ ก็จะเห็นจากตารางนะครับ รูปแบบการสอนแต่ละการสอนก็จะมีจุดประสงค์ มีสิ่งที่คาดหวังให้เกิดผลลัพธ์กับการที่จะใช้แตกต่างกันครับ เราได้ยินคำว่า teaching training coaching นะครับมาอยู่กันพอสมควรแล้ว วันนี้ TAPS Model เป็นสิ่งที่โค้ชใช้เพื่อจะ clarify ตัวเอง หรือกำหนด objective ให้ชัดครับว่าเราต้องการใช้การโค้ชอย่างไร เพราะการโค้ชจะมีความใกล้เคียงเป็นเรื่องของการเหมือนกับการสอน แต่รูปแบบการสอนจะแตกต่างกับการสอนแบบอื่นๆครับ การโค้ชหรือ coaching จะใช้การใช้คำถามเป็นหลัก เพื่อชวนคิดไปที่ตัว solution ไปสู่เป้าหมายครับ ดังนั้น coaching ก็จะอยู่ในช่องของ Ask และ Solution ครับ แต่รูปแบบการสอนที่เราคุ้นเคยกัน ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้ ซึ่งเราเรียกว่า teaching การให้วิธีการหรือการทำเป็นตัวอย่าง เราเรียกว่า training ก็จะอยู่ในช่องของการ tell คือบอก แนวทางที่จะไปปฏิบัติครับ ในจุดที่เป็นเชิงของบอกที่ไปเชื่อมกับ problem คือกำลังจะไปบอกในจุดที่เป็นปัญหา พร้อมแนวทางที่จะกลับไปแก้ปัญหา ตัวนี้เราจะเรียกว่า problem solving จะไม่ใช่ตัว solution นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้เราจะเรียกว่า consulting ครับ consulting เป็นการให้คำปรึกษาโดยการที่บอกประเด็นที่เป็นปัญหาก่อน การให้ solution นี้ไม่ใช่การบอกตัว solution ครับ แต่เป็นการชี้ประเด็นปัญหา แล้วบอก solving ของปัญหานั้นครับ เรียกว่า consult อีกตัวหนึ่งครับที่หลายท่านอาจจะไม่คุ้นเคย แต่ก็เป็นตัวที่สำคัญครับ เป็น skill ที่สำคัญเราเรียกว่า counseling ครับ counseling เป็นเรื่องของการใช้คำถาม เพื่อทำให้คนปลดปล่อย หรือปลดล็อกข้อจำกัดที่เป็นปัญหาของเขาครับ ในมุมของการบริหารจัดการ เราอาจจะนึกถึงคำว่า ห้า why ครับ five why นะครับ เป็นการถามว่าทำไมจึงเกิดปัญหา เป็นการถามลงไปในสาเหตุเรื่อยๆครับ หรืออาจจะเป็น ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรครับ งั้นหากเราเข้าใจรูปแบบการพัฒนาคนสอนคนหรือช่วยเหลือคน ต่างๆที่เราเข้าใจกันอยู่ หากมาเชื่อมโยงกับโมเดลนี้ก็จะทำให้เราสามารถแยกแยะวิธีการต่างๆให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์หรือความต้องการของคนที่เรากำลังไปช่วยเหลือเขาได้ครับ เพราะอะไรเหรอครับเพราะว่าแต่ละวิธีการ ดีหมดครับ เพียงแต่จุดมุ่งเน้นของแต่ละวิธีการ อาจมีความแตกต่างกันเช่น Teaching มุ่งเน้นที่ความรู้ Training มุ่งเน้นที่วิธีการ Coaching มุ่งเน้นที่กรอบความคิดใหม่เป็นการเปลี่ยนความคิดจากลบเป็นบวกจาก Fix เป็น Growth Mindset ครับ Consult มุ่งเน้นที่ตัวปัญหาพร้อมแนวทางที่จะแก้ปัญหานั้นๆ Counseling มุ่งเน้นที่ปัญหา พร้อมให้เขาได้ค้นพบสาเหตุของปัญหาหรือประเด็นที่เป็นปัญหาของตัวเขา แล้วเขาคิดขึ้นมาได้ด้วยตัวเขาเองครับ ดังนั้นหากเราเข้าใจ รูปแบบการสอนในแบบต่างๆและเข้าใจความเหมือนและความแตกต่างกันบน TAPS Model นี้ ก็จะทำให้เราสามารถประยุกต์การสอนของเราได้สอดคล้องกับความต้องการ และกลุ่มที่มาขอรับความช่วยเหลือได้ชัดเจนครับว่าเราจะใช้อิงไหนเป็นสำคัญครับ ขอบคุณมากครับ